โอ้ กล่องชัด
อยากมาน่ะบอกมา ทำอย่าโทษมันมาก็บอกมันมาถ้ามันมาบ่มา
กล่องชัดมาก อือหือโคตรชัดเลย
ถ้ามันได้มาบอกมันมาเฮ็ดได้นี่แน่
อืม มันกันดี ไม่กระตุก อืม เออ มันกันดี โอ้ ดีดีดีเครื่องนี้ อันนี้ปรับอะไรเนี่ย ปรับแสงเหรอ โอ้ สว่างมาก ก๋วยเตี๋ยวยังไม่มาเลย โอ้ ร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดแต่เช้า วันนี้มาแต่เช้าเลย คนยังไม่มาคนอื่น มาสองคน ฝนก็จะตก มา ไปไหนละ อันนี้ <laughs> ไปแล้ว <laughs> คิดอะไร อืม หิว ไม่รอใครเลย กินแคบหมู หิวหรือไง เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยจะไปปาโป้งอีก เอาอะไรเปล่า เอาอะไรปะ เอาตุ๊กตาลูกใหญ่ เดี๋ยวกลัวเจ้าของร้านเขาจะ รู้ เดี๋ยวจะปลอมตัว ให้เขาไม่รู้ วานได้ทั้ง สองตัวเลย เจ้าของร้านเขาไม่ให้เล่น เดี๋ยวจะไปเล่นลานฝั่งตรงข้ามอีก โอ้ จะเอาจากสิบลูก เดี๋ยวจะแจกให้ แจกให้คนอื่นก็ได้ถ้าไม่เอา โอเค เดี๋ยวจะไปเล่นให้ <laughs> คนหิว บอกว่าหิวแต่เช้า กินแคบหมูไปก่อนซะแล้ว เอามาทำอะไรที่นี่ เอาเอาเอา อืม คนหิว รอไม่ไหว <laughs> ดูสภาพ <laughs> คนหิว นี่กินหมดเลย เอา โอ้กล่องสวยดีว่ะ
มันมาฮอดอากาศนะ น้ำแม่งไม่ได้ขายแค่ต้อง
ชัดดี
ขายผู้ใดก็เยอะ
ทำไมเครื่องพี่มันไม่ชัด
แม่งไม่เคยเห็นเลย
เครื่องพี่มันเก่าแล้ว
ทำให้ตลอดว่าบ้าน
ใช้งานเยอะ วิดีโอประมาณเกือบสองร้อยกว่า
อากาศสถานการณ์อะไร
รูปภาพอีกพันกว่า เลยเล่นอะไรช้า จะเล่นเกมก็เล่นช้า หิว เราไม่ไหว
คือน้ำแข็งอย่างนานเกินไปแล้ว
อ้าว <laughs> โอเค โอเค พี่น้อง เดี๋ยวรอตอนก๋วยเตี๋ยวมาอีกจะถ่ายอีกรอบ
ได้แล้วละ มันแย่